วันนี้ฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับโซฟาปรับนอนนะครับราคาเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทนะผมมี สี่ รุ่นเลยนะฮะมีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยมาตัวนี้เลยนะครับตัวแรกของเรานะครับโซฟารุ่นโอริเวอร์นะฮะโอ้โหนะฮะหนานุ่มนะฮะเบิ่มเทิมเลยนะฮะนั่งสบายแน่นอนหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะฮะมีสต็อกนะฮะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาลถ้าไม่รีบเลือกสีได้เช่นกันนะฮะปรับนอนได้สี่ระดับนะครับผมราคาทั้งชุดนี้นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนี่เลยนะครับเพียง สี่พันสี่ร้อย เก้าสิบ บาทเท่านั้นเลยตัวนี้ฮะเป็นตัวที่สองของเราในวันนี้นะครับตัวนี้เลยนะเป็นโซฟาปรับนอนเหมือนกันขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบบทเพราะหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเคยเอามาแล้วมัน มันจะนอนก็ไม่ได้จะอะไรก็ไม่ถนัดถูกไหมอันนี้นั่งได้เลยสามคนแบบเหลือๆนะฮะแล้วรุ่นเนี้ยพิเศษนิดนึงเป็นผ้าฮอลแลนด์นะเป็นผ้าฮอลแลนด์มีแค่สองสีคือสีเทาและสีน้ำตาลนะฮะดึงกระดุมเรียบร้อยนะฮะตัวนี้จำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นฮะนี่เลยปรับนอนได้นะครับปรับนอนได้ สี่ระดับเหมือนกันนะครับสี่ระดับเหมือนกัน นะนะฮะสวยงาม มากๆเลย มาฮะนี่คือรุ่นที่สามของเรานะฮะโซฟาปรับนอนรุ่นมินนี่นะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับเลือกสีผ้าได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูสีน้ำเงินแล้วก็สีครีมสวยๆเลยชุดนี้นะหนึ่งร้อยแปดสิบเซนปรับนอนได้สี่ระดับนะครับแล้วก็ได้หมอนด้วยนะครับอีกสองใบนะฮะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะฮะ สวยงามนะครับแข็งแรงนะครับได้หมอนนะครับใบไซส์น่ารักน่ารักแบบนี้อีกสองใบไปด้วยนะครับราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกสีหนึ่งกัน นี่เลยนะฮะสีนี้ก็สวยนะฮะจริงๆเลือกได้หลายสีเลยนะจะเป็นสีเทาสีครีมสีน้ำตาลสีน้ำเงินเลยเลือกได้หมดเลยนะครับสวยมากงานดีมากๆนะมีรับประกันให้ด้วยและที่สำคัญเลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นขาไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะ ขาไม้แข็งแรงโครงสร้างหนักมากๆเลยนะครับของดีแน่นอนตัวนี้เลยนะฮะเป็นโซฟารุ่นบิงโกนะฮะเป็นตัวที่สี่ของเราในวันนี้นะฮะเป็นโซฟาปรับนอนเหมือนกันแต่ว่าพิเศษมากๆเพราะมันหนานะฮะแล้วมันก็นุ่มมากๆเลยเนื่องจากว่าตัวนี้ตัวโซฟาเนี่ยเรามี body ของเขาใช่ไหมครับนะฮะแล้วเราก็มีแผ่นนี้เลยนะฮะเป็นแผ่นแบบฟองน้ำนะครับผมให้ความนุ่มนะครับให้ความหนึบนะฮะ นั่งสบายมากๆเลยขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเหมือนกันนะฮะปรับนอนได้สี่ระดับได้หมอนไปด้วยนะครับอีกสองใบนะฮะราคาเพียงนะครับ หกพัน นะครับสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะอ่านี่เลยนะครับปรับนอนลงมาอย่างนี้ได้เลยปรับได้สี่ระดับนะขึ้นมาเป็น step เลยนอนราบนอนเอนนั่งเอน นั่งตรงนะฮะคุ้มกว่านี้นะฮะไม่มีอีกแล้วเลือกสีได้เช่นกันครับ